สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ
ครับช่วงลองชิมนะครับเรามีอะไรมานำเสนอ
คือวันนี้มันเป็นแบบว่าเทศกาลกินเจแล้ว
อ่า
เราก็เลยต้องแบบว่าหยิบอาหารเจเนี่ยมาให้ทุกคนได้ลองชิมกัน
ให้ตรงตามเทศกาลสักนิดนึง
ไม่แต่เราอยากจะบอกว่าคือไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนให้มันแบบยุ่งยากเลย แค่เปิดประตูเข้าเซเว่นไปปุ๊บ
อ่า
เจอแล้วอ่ะ
มีเลยทันที
ถ้าเห็นป้ายเหลืองเนี้ยคือใช่เลยเจ ลองแนะนำเมนูซิว่าแบบว่ามีอะไรบ้าง
เรามีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับ
อืม
ฟักทองญี่ปุ่นอันนี้สงสัยมากว่ามันจะต่างกับฟักทองไทยยังไง
อืม มันเป็นฟักทองญี่ปุ่นน่ะ แต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันแตกต่างด้วยรสชาติยังไงอ่ะ เราต้องลองชิม
ซึ่งดมกลิ่นก็ฟักทองฟักทองจริงๆใช้ได้ใช้ได้อันที่สองนะครับเป็นเป๋าฮื้ออบวุ้นเส้นเจ
ก็หอมอยู่นะ เออ วิงวิงวิงเลยอ่ะ อันเนี้ยเรากินมาแบบทุกปีอ่ะ
อืม
มันแบบรสชาติแบบดีมาก
เหรออันเนี้ยเราไม่เคยกินเดี๋ยวต้องลองนี่ต้องลอง
อืม เอาเหรอ เฮ้ย อันนี้ไม่น่าพลาดเลยนะ
แต่อันสุดท้ายเนี่ยเรากินบ่อยมากเราชอบมากก็คือผัดหมี่ซั่วเจ
อืม แต่เราจะบอกว่าอันเนี้ยเราไม่เคยกินแต่ว่าเราเคยกินที่มันเป็นหมี่ซั่วธรรมดาอันนั้นอะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันมีรสชาติเหมือนแบบเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันมีแบบส่วนผสมของพริกเข้ามาอยู่ในนี้ด้วย
อันน่ะ อ่า ใช่ใช่ เราเริ่มที่อันนี้เลยดีกว่าเนี่ยถือแล้วแกะเลยนะครับ
โอเคโอเค เดี๋ยวก่อนเราอยากจะพูดมากเลยเราเตรียมอุปกรณ์มาเราไม่ได้พูดอ่ะ
ว่ามาเลยมีอะไรอ่ะ
เทศกาลกินเจ
เฮ้ย
เราก็ต้องแบบนุ่งขาวห่มขาวนิดนึง
ฉันว่าเหมือนฤาษีมากกว่านะ
นางสาวไทยไหมอะนางสาวไทยไหมอะ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ใช่เหรอ
อืม
เออได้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 
พอละพอละพอละเล่นมุกพอละ
เอามามามาลองเลยดีกว่าครับลองดูสีนะครับ
อืม
เฮ้ยสีดีสีดี
อืมอืมอืม
สีดีมากมาลองเลยดีกว่า
เฮ้ยแต่ว่าในนี้มันเหมือนมันเต้าเจี้ยวหรือเปล่า ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นโปรตีนเกษตรนะ
เดี๋ยวนะมันมีความเป็นแบบเหมือนซีอิ๊วอ่ะ ผัดแบบ มันเหมือนเคี้ยวโดนหมูด้วยนะแต่มันไม่ใช่หมูอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นแบบ จะให้ดูคือมันเห็ดอ่ะมันคือเห็ดอ่ะเห็นไหมมันแบบเล็กๆนิดๆอืม
มีเผ็ดปลายปลาย มีเผ็ดนิดหน่อยถือว่าโอเคนะครับ
เราว่านะเจมอันเนี้ยคือแบบมันได้มากจริงๆ
อืม เฮ้ยอันเนี้ยผ่าน
เออ
ผ่านง่ายๆเลยแหละ
มันมีความเป็นแบบรสชาติแบบพริกนิดๆแต่มันไม่ได้เผ็ดมากอ่ะมันตัดเลี่ยนได้ดีนะ
อืม แล้วที่สำคัญมันอร่อยด้วยไงไม่ต้องปรุงก็กินได้เลยอันต่อไปนะครับก็คือเป๋าฮื้ออบวุ้นเส้นเจ
อืม อืม เราอยากเห็นเป่าฮื้ออ่ะเธอลองหยิบซิว่า
แวบ
อันไหนมันคือเป่าฮื้อมันคืออันนี้แน่
อันนี้คือเป๋าฮื้อเหรอ
ๆมันน่าจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบโปรตีนเกษตรปะที่แบบเขา
ใช่เราว่ามันคือโปรตีนเกษตรแน่ๆเลยเนี่ย
เออแล้วก็เรียกเป็นแบบว่าเป่าฮื้อให้มันดูเมนูที่มันแบบน่ากินน่ะ
ซึ่งเราดูแล้วมันก็คือเหมือนกับ ผัดวุ้นเส้น
ยังไง นึกถึงอันนี้
อะไร
กุ้งอบวุ้นเส้นเออ
เออไปได้ เอาเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอาสิ อืม อืม
ก็อร่อย
ฟินอ่ะ
แต่จะบอกว่าข้อแตกต่างระหว่างวุ้นเส้นกับหมี่ซั่วเนี่ยก็คืออันนี้มันจะไม่มีพริกเพราะนั้นก็คือสำหรับเด็กๆก็กินได้เพราะมันไม่เผ็ดอย่างหนึ่งที่ฉันอยากให้เธอลองก็คือเขาพูดถึงเป่าฮื้อเธอต้องลองกินเป่าฮื้อของเขาสิ
อืม อืม ถูกถูก
มาเธอลองเลย
อันนี้คือใช่ใช่ไหม
คิดว่าใช่นะเพราะดูจากทรงน่าจะมีอันเดียวแหละ
ไม่ใช่ มันเป็นรสชาติแบบ
ปกติเกษตรป่ะ
อืมจืดๆเหมือนจะเป็นฟองเต้าหู้อ่ะ
ใช่ไหมจืดๆใช่ไหม อ๋อเหรอ
มัน นิดๆอ่ะบอกไม่ถูกมันเฉยๆเออ
อันนะเพื่อสุขภาพไงเพื่อสุขภาพ
ผักเขาก็โอเคนะแครอท
โอเคเนาะ
กรอบอยู่ ต่อไปค่ะชิ้นถัดไป
ชิ้นสุดท้ายของเรานะครับก็คือ ฟักทองญี่ปุ่นที่เราพูดแล้วว่าเราสงสัยว่ามันจะต่างกับ ฟักทองของประเทศไทยยังไง
บอกเลยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งกินนี้สลัดแล้วมีฟักทองมันจะมีแบบความรสชาติฟักทองไทยมันจะมีความมันๆอ่ะแล้วยิ่งถ้าเป็นแบบฟักทองแกงบวชด้วยนะความมันแบบนี้แบบ
โห อันนั้น
อืม
มันยกล่องเลย
เด็ดสุด
มาลอง
อร่อยต่างกันอ่ะ อันนี้มัน
อันนี้ มันดูร่วนๆ
อืม
เข้าไปในปากแทบไม่ต้องเคี้ยวมันละลายหายไปเลย
มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเวฟนานด้วยนะมันคือเป็นรสชาติของแบบว่าฟักทองอันนี้
ใช่เราอาจจะเป็นเพราะเขาด้วยเพราะว่าดูแหละ
อืม
ดูจากของเขาเองนะครับมันจะค่อนข้างนิ่ม
อืม อืม
นะครับจะค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียว
อันนี้ดีอ่ะ
นี่อร่อยอยู่นะ กินเพลินๆนะเนี่ยกินเพลินๆใช่กินเล่นได้เลยเนี่ย
กินเล่นก็ได้ อืมพออยากจะบอกว่าให้อร่อยอ่ะ น้ำกะทิเลย <laughs> สายสุขภาพเจ๊
ยังไงขอติดมันไว้หน่อยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ถ้าคนชอบแบบเอ้ยกินเป็นของหวานไง
ก็ได้แต่จริงๆกินเปล่าๆก็ได้นะเนี่ย
อันนี้ก็อร่อยแล้วนะ
อร่อยอร่อยใช้ได้นะเนี่ย
คือจะบอกว่าในเซเว่นอ่ะนอกจากจะมีฟักทองมันจะมีถั่วและญี่ปุ่นอันนี้ก็ยังทานได้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเจอีกชนิดหนึ่ง
อ่า สรุป3อย่างที่เรามากินผ่านหมดไหมครับ
ทานหมดอ่ะ
ผ่านเราก็ผ่านหมดแต่ของเราสำหรับหนึ่งในดวงใจเราก็คือ
ดีดีดี ผัดเม
ผัดหมี่ซั่วชัวร์อยู่แล้วเพราะมีรสชาติค่อนข้างชัดเจนมีเค็มมีเผ็ดนิดๆอันนี้ชอบอร่อย
อืม อือหือ อืม อืม พูดต่อเลยนะคืออร่อย
เฮ้ย
<laughs> ยังไงคะ
เอางี้เลยเหรอ
คือแบบเจปีนี้คือฟินแน่นอนค่ะ
ใช่
พบกันที่เซเว่นได้ทุกสาขาค่ะ
อันนี้โฆษณายังไม่เข้านะครับแต่เราชอบเราก็เลยนำเสนอมาว่าเผื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาทานกันง่ายๆ
อืม ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ชิมครบ3เมนูแล้วรู้สึกว่าเราทำให้เราอยากกินเจมากขึ้นไหม
เรากินอยู่แล้วแต่ถามเธอเถอะเธอจะกินไหม
อ้าวเหรอ ของเราเนี่ย ก็จะพยายามกินได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับของเราวันนี้นะครับก็คงจบไว้เท่านี้นะครับ
ค่ะ
พบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ